โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่พักที่เรียบร้อยกลับไปกินข้าวนะ ที่พักเราก็มีก็เห็นทะเลหมอก ชัดเจนเลย เนี่ยหมอก เขา ยังไงที่พักเป็นกระท่อม ของเราอยู่กัน5 คน แต่จริงๆอยู่กันแค่3เช่า3หลังนี้อยู่ได้10 คน คนละ100 700กระท่อมหนึ่ง มีห้องน้ำในตัวด้วย โอเคอยู่นะฮะ มีตั้งกลางเต็นท์มี อะไรอ่ะ มีปิ้งย่าง เต็นท์เก็บบาอีทเลยนะ นี่มดแดงเรามดแดง นี่จะชัดสักที
ซูมให้สุดเลยอ่ะ ซูมให้สุด
ซูมเลยสุด <coughs> ทำไมไม่ไป
ไม่ไป
ทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไป
ตื่นสายขี้เกียจไปหนาวด้วย
ขี้ค้านก็บอก
เออโคตรหนาวเลย ก็เลยไม่ไป
บรรยากาศตอนเช้า
สดชื่นแจ่มใสเหลือเกิน อ๋อนี่ไงผ้าละหมาด
<laughs> นี่มีเต็นท์ให้นอน นี่เต็นท์ แล้วก็มีกระท่อม นี่ไงพาเดินดู เบตงฮะเบตงที่นี่ ในกระท่อมหนึ่ง500-600 700ของเรามีห้องน้ำ อันนี้ไม่มีห้องน้ำเขามีห้องน้ำแยกให้ต่างหาก นู่นอะไรไม่รู้ <coughs> พาเดินดูบรรยากาศ สุดยอดเลย ขึ้นไปยอดเขา ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หมอก เนี่ยดูบรรยากาศช่วงนี้ พระอาทิตย์ฝั่งนี้ยังไม่เห็นอ่ะ เห็นไหม พระอาทิตย์ก็ยังไม่เห็น ดูฮะ เหนื่อย ขึ้นเขาแค่นี้หอบเลย นี่ ตรงนี้เขาให้ กางเต็นท์นะตรงนี้ ไม่ถล่ม ดิน ยังไงสุดยอดไหมบรรยากาศ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หมอก ดูจริงๆไม่เห็นอะไรเลยดูทางเดินเรานี่ ช่วงสายๆน่าจะหนากว่านี้นะแถวนี้นะ เขาบอกว่าภูเขาลูกนี้อ่ะ เดินบนสวรรค์เลยแหละมันเดินบนหมอกอ่ะ เนี่ยไอ้พื้นดินเนี่ย จะไม่เห็นเลย ไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาพูดนะเขาบอกผมมา บรรยากาศโอ้เย็นจริง เย็นนะหนาว เพื่อนกินข้าวอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมกลับแล้ว รีบกลับนะฮะกลับแต่เช้าเพื่อนน่าจะไปล่องแก่งกันต่อแต่ผมไม่ไปแล้ว ขี้เกียจอยู่ โอ้สุดยอดบรรยากาศ นี่ไงเมื่อคืนนี้ปิ้งย่างกันตรงนี้นี่มีไฟ เดี๋ยวพาเดิน ลงไปดูเพื่อนกินข้าว อะไรกัน โอ้ตรงนั้นมีคนกลุ่มหนึ่ง หมอกมองไม่เห็นเลย โอ้บรรยากาศจริงๆนะ คนเยอะ CGG รู้จักไหมคนนี้ CGG
ไม่กินข้าว
เอาเลย กินก่อน
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
กินเลยกินเลยเช้าเช้าไม่ค่อยหิวอะไร
เอ้ยแบบเดียว
ข้าวต้มนะ
ผัดไดโนเสาร์
ผัดเผ็ดไดโนเสาร์ก็มีโอ้ของแปลกทั้งนั้นเว้ยเบตง
ไม่ไหวครับพี่น้อง
พี่ซ้ำ